สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตั้งแต่ที่เรียนมานะคะ ในช่วงนี้คุณครูก็ฝากกับนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ อย่าไปในแหล่งชุมชน พื้นที่เสี่ยงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ โควิด-19 เริ่มระบาดหนักขึ้นมากแล้ว ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของโอวาท3นะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะคะคำว่าโอวาท3 โอวาท3คือ อะไร เรามาดูความหมายพร้อมๆกันค่ะ โอวาท3หมายถึงหลักธรรมที่เป็นหัวใจในทางพุทธศาสนา มี3ประการ อันเป็นพุทธโอวาทที่สอนให้เราละเว้นความชั่ว ทำแต่ความดี และหมั่นฝึกจิตให้บริสุทธิ์เบิกบาน มีศรัทธาและเชื่อในเรื่องของกรรมของตน หลักธรรมทางพุทธศาสนาที่ชาวพุทธพึงปฏิบัตินั้นมีมากมายนะคะ และหลักธรรมแต่ละหมวดก็จะเหมาะสมกับบุคคลและเหตุการณ์ต่างๆ แต่พุทธโอวาท3เป็นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่มีหลักอยู่3ประการ ที่ให้พึงถือปฏิบัติ3ประการ เปรียบเสมือนหัวใจของพุทธศาสนา โอวาท3ของพระพุทธเจ้าคืออะไร เรามาดูข้อที่1เลยค่ะ พึงเว้นจากทุจริต คือไม่ประพฤติชั่วทั้งกายวาจาใจ นั่นก็คือไม่ทำชั่วนั่นเอง 2. พึงประพฤติด้วยกายสุจริต คือประพฤติโดยชอบทั้งทางกายวาจาใจ หรือทำแต่ความดี 3. พึงทำใจของตนให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสทั้งปวง อันได้แก่โลภ โกรธ หลง เป็นต้น หรือที่เราเรียกว่าทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง เรามาดูหัวข้อที่1กันนะคะ การไม่ทำความชั่ว ให้นักเรียนดูหนังสือเรียนในหน้า 47 ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มาดูการไม่ทำความชั่วหัวข้อที่ 1 คือเบญจศีลนะคะ เบญจศีลคือข้อปฏิบัติสำหรับละเว้นการทำความชั่ว มี 5 ประการด้วยกัน 1. คือเว้นการจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักทรัพย์ 3. เว้นประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากของมึนเมา อันนี้คือข้อห้ามที่ควรปฏิบัติควรละเว้นนะคะ 2. ทุจริต 3 ทุจริต 3 คือการประพฤติชั่ว ประพฤติไม่ดี เป็นสิ่งที่ใครๆก็ตามไม่ชอบ ความประพฤติชั่วมีด้วยกัน 3 ประการคือ ประการที่ 1 คือกายทุจริต หมายถึงความประพฤติชั่วทางกาย ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประการดังนี้ คือการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกามนะคะ 2. วจีทุจริต หมายถึงความประพฤติชั่วทางวาจา มี 4 ประการด้วยกัน มาดูประการที่ 1 ค่ะ การพูดโกหกหลอกลวง เห็นในภาพไหมคะ โกหกคุณครูว่า เพื่อนผมไม่ได้สูบบุหรี่ครับครู แต่จริงๆแล้วเพื่อนทำไมคะ สูบบุหรี่นั่นเองนะคะ 2. การพูดยุยงให้ผู้อื่นแตกแยกนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ 3. การพูดคำหยาบคาย 4. การพูดเพ้อเจ้อนะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับวจีทุจริต 3. มโนทุจริตนะคะ หัวข้อที่ 3 ของทุจริต 3 ในวันนี้คือมโนทุจริตหมายถึงความประพฤติชั่วทางใจมี 3 ประการ ดูประการที่ 1 กันเลยนะคะ ความโลภอยากได้ของผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นอยากได้ตุ๊กตาของคนอื่นเขา อยากได้แท็บเล็ตเหมือนเพื่อน อยากได้ iPad อย่างคนอื่นเขา อยากมีโทรศัพท์ใหม่ๆ อย่างนี้คือความโลภ อยากได้ของของผู้อื่นนะคะ โดยที่เขาไม่อนุญาต แล้วก็อยากได้ของเขามาเป็นของตัวเอง หรือ 2 การพยาบาทคิดร้ายต่อผู้อื่นนะคะ เป็นการอาฆาต เป็นการคิดร้าย ทำให้เขานั้นได้รับความ เจ็บปวดหรือได้รับความเสียหายนะคะ อันที่3ค่ะ การเห็นผิดเป็นชอบ ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ แต่กลับว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเอง แต่จริงๆแล้วมันคือทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน ผู้อื่นก็เดือดร้อนด้วยนะคะ อันนี้คือมโนทุจริต คือความประพฤติชั่วทางใจนะคะ คิดอยากได้ของคนอื่น คิดพยาบาทคนอื่น แล้วก็เห็นผิดเป็นชอบ ต่อไปค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหน้า 52 และก็หน้า 53 เมื่อนักเรียนศึกษาจากคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำแบบฝึกหัด แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มนักเรียนนะคะ ในไลน์กลุ่มออนไลน์ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ